FC หลายคนติดใจ กรรมวิธีการหยอดขนมจาเลบี้นะคะ วันนี้แม่ก็จะ เอาอีกแบบมาให้ดู ปกติแล้วการหยอดขนมจาเลบี้เนี่ย หมายถึงว่าหยอดในกระทะนะคะ เขาจะใช้เป็นผ้าที่เจาะรูใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ย เขาใช้เป็น จะเรียกว่าอะไรอะภาษาฮินดีเขาเรียกว่าโลตา ตัวนี้นะคะ บ้านเราจะเรียกว่าอะไรคอนโทเหรอ มันก็สั้นไป จะเรียกว่าหม้อมันก็เล็กไป อาจจะเรียกว่าเหยือกก็ได้นะคะ เจาะรูตรงก้นนะคะ แล้วก็เอามาใช้หยอด ขนม โดยที่ไม่ต้องใช้ผ้าเลย แล้วก็ไม่ต้องออกแรงบีบด้วย แบบผ้านี้ต้องออกแรงบีบนะคะ มันจะหนืด แต่อันเนี้ยเขาจะต้องผสมให้มันเหลวหน่อยเพื่อให้มันไหลออกมาพอดี แต่วิธีการหยอดนี้ก็ยังคงเหมือนกันนะคะ คือหยอดให้เป็นรูปทรงแบบนี้ คนหยอดท่าทางจะร้อนมาก ไม่ใส่เสื้อเลย อันนี้เป็น คลิปที่ถ่ายจาก ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ใช่เป็นร้านขายของ อันนี้เป็นคนที่เขารับจ้าง กุ๊กรับจ้างมาทำอาหาร เวลาบ้านไหนมีงานนะคะ ไม่ว่าจะงานเป็นงานตาย งานแต่งงานอะไร เขาก็จะต้องจ้างกุ๊กแบบนี้นะคะมาทำ กุ๊กเขาก็จะมาพร้อมทีมงานและอุปกรณ์ เจ้าภาพมีหน้าที่เตรียมสถานที่ แล้วก็แก๊สเพื่ออำนวยความสะดวกนะคะ ว่าเขาต้องการใช้แก๊สกี่ถัง ก็ไปหายืมญาติยืมเพื่อนบ้านมาไว้รอนะคะ พอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะ เห็นไหมคะ อัน เจ้านี้ก็ใช้เป็นอิฐก่อเตา ไม่สิเขาใช้เป็นเตาแก๊ส แต่ว่าเขาเอาอิฐมาก่อให้มันสูงขึ้น คือไม่ได้ตั้งกระทะบน เตาแก๊สโดยตรงนะคะ แต่บางเจ้าก็ใช้เตาถ่าน แล้วแต่สะดวก นั่งทำกันบ้านๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับแถวต่างจังหวัด ถ่ายมาให้ดูให้รู้ให้เห็นนะคะ แต่ว่าวิถีชีวิตของเขาจะเป็นยังไงก็เป็นแบบของเขานะคะ เอามาเปรียบเทียบกันก็จะดูไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะเขาก็ไม่ได้มองว่าเขาทำอะไรไม่ดี เขาก็ชีวิตเขาดำเนินมาแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดาในบ้านเขาในประเทศของเขาในสังคมของเขา แต่บ้านอื่นเมืองอื่นจะมองไปอีกแบบหนึ่ง ก็ เป็น เรื่องของความคิดเห็นไปนะคะ ทอดจนขนมเป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็เอาไปหย่อนในหม้อน้ำเชื่อมข้างๆ หม้อน้ำเชื่อมนี่น่าจะ ใส่สีลงไปนิดหน่อย เพราะโดยปกติแล้ว น้ำเชื่อมมันจะไม่เป็น สีแดงแบบนี้นะคะ มันจะเป็นสีใสๆออกเหลืองด้วยซ้ำ กดให้จมเพื่อไม่ให้มัน ให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปนะคะ จะบอกว่าน้ำซึม <laughs> พูดไม่ผิดไม่ได้เลย ต้องพูดผิดทุกที ตักขึ้นพักไว้เป็นอันเสร็จนะคะ พร้อมเสิร์ฟ ขนมประจำชาติ ที่ยอดฮิตยอดนิยม ทำกันทุกงาน นอกจากขนมขาวขนมดำแล้วก็จะมีขนมเนี่ยค่ะ ที่ มีให้เห็นในแทบทุกงานเลย ไม่ว่าจะงานเป็นงานตายอย่างที่บอกนะคะ ขนมจาเลบี้ที่เป็นลักษณะแบบนี้สำหรับแม่หญิงนะ ว่ามันอร่อย เพราะว่า มันไม่แห้งแข็งเกินไป แล้วมันก็ไม่อ้วนเกินไป มันเป็นเส้นที่ขนาดกำลังดี คือเวลาเรากัดเข้าไปแล้ว น้ำเชื่อมมันไหลมาชนฟันเลย สำหรับคนชอบหวาน และไม่ได้มีความกังวลเรื่องน้ำตาลก็คือฟิน และอาจจะเผลอกินหลายชิ้น โดยไม่รู้ตัว เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตในต่างจังหวัดที่นำมาฝาก FC นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ